เอาขาออกคืนเขาเอาขาเขา อันนี้ก็บ่ยานเลย
<laughs> อ้าวผู้โดยสารจะเดินทางแล้วเหรอคะ ไปจับดีๆนะคะ จับดีๆนะคะ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ไอ้จดซอยท่านมันบ่
นั่งดีๆ
นั่งซื่อๆนั่งซื่อๆอย่าดึงดางอย่าดึงดาง
อ๋อไม่ต้องขยับ
<laughs>
รถไปหยัง ไปเดินทาง
ทางนี้ก็บ่เฮ็ดเป็นแฟน ไป
นั่นก็บ่ยานเลยเอาขา เอาขาเข้าไป
<laughs> เอาขา เอาขาเข่าโอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้เอ้ย เอาขาเข่าเอาขาเข่าดีๆ
คุณแม่ก็ต้อง เห็นบ่ล่ะ
แม่ต้องสแตนบายมันบ่นี่
เออหันไปหันนะ
ลินเอาขาเข่ามันเหยียบน้ำ
เอาขาเขามันสิลูก โอ้ยอย่ามาทางนี้อีก ให้น้องมาทางนี้อีก เอออย่ามาอีก คุณนายอย่ามาอีก เออ เห็นน้ำก็ดีเกิน
ล่องเรืออะไรคะนี่ ล่องเรืออะไรคะ จับดีๆนะคะจับดีๆนะคะ
เดี๋ยวพ่อโต๊ะอยู่ แม่สามข้างโต๊ะ
เดินได้ ว้าวว้าว ว้าว โอ้อยากนั่งด้วยจังเลยโบกมือทักทายหน่อยค่ะสนุกไหมคะ เสียวมาก สุดแค่นี้บอกปลายทาง
มันได้ลอกอีก มันได้ลอกกองอีก
หอยเชอรี่เปล่า อืม หนักเถอะเนาะ หนักเถอะเนาะ ก็มาทางเก่า
มีแต่โต๊ะข้างไหน
เรือเรือพีกกันสิบ่ มา
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวมือว่างค่อยลอก มันเกิด
แล้วสิมาหลอกซอย
ว้าวไปแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
โบกมือหน่อยค่ะโอ้ยเบิ่งเพิ่นดันไหม
โบกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ คุณลินสนุกไหม
บ๊ายบายแน่บ๊ายบายแม่
พี่ตินาสนุกไหมคะ คุณตาตา คุณละออ
นี่กับบ่ยานแล้วขาขึ้น
อ๋อเก็บเสื้อหน่อยลูกเก็บเสื้อหน่อยลูก
เอาขาขึ้นแน่เพิ่นน่ะ
ว้าว
งานคอยกระเด็นใจ
เป็นหยัง ว้าว
เออแม่งู
เออเป็นหยัง
หนูยังก็บ่ได้ปากเนาะ เดือนหน้าสิมาอยู่บ้านแล้วนะ หนูเอาเป็นหยัง
ว้าว
ได้ยินว่าบาทไปให้โบได้ให้แม่ได้กินได้ตัว
หยุดไปมาถ่ายข้างขึ้น
หลายอยู่แต่ขนาดพี่ฟากทางไปบอกมันยังเฉยแม่จักสิว่าจังไหน
เอาพายไหมใครจะพาย เนี่ยสิพายเรือบ่
มื้อนั้นพี่ฟากเอิ้นมาคุยครับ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  ตามสไตล์มันน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ปากหวานน่ะ
อ้าวนี่ก็สิพาย
มันถือบ่ได้
มันหนัก ไม่พอ
จมไป
เดี๋ยวไปเหลาก่อน
จักสิว่าแนว
น้องบอกว่าน้องอยากเล่นสระน้ำ
เออค่อยไปเล่น
อืม
ใช้โทรศัพท์ อ้ายเลย
ก็อุดเอานั่นแหละ เพราะว่าหนูก็บ่ได้มาดูแหละเพราะเพราะว่าหนูก็บ่ค่อยได้มาดูเด้บัดนี้เพราะว่าหนูต้องเบิ่งบักรวย
เนี่ยมันเต็มบ่ แต่ยังหน้าที่เมื่อกี้
นี่มีกันสั่น
นี่หนูมื้อนี้หนูก็ต้องฟ้าวเมือ
หายแล้วได้
มีการสั่น
เพราะว่ามันหากินบ่ได้นะแม่ จักสิ มื้อนั้นมื้อนั้นหลงทาง
น้ำคลองตรงนั้นมันไม่ลึกหรอ
มื้อนั้นหลงทางก็ได้ขี่รถไปอุ้มเอาเขาตินา
น้ำคลองตรงนั้น
มาบ่ได้ฮ้องงิ่งงิ่งงิ่งเลย
ขึ้นบ่นี่ผู้โดยสารสิขึ้น